สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมารีวิวกับรถกระบะนะ อันนี้ได้เป็นตัว TOYOTA HILUX REVO ทุกคนป้ายทะเบียนสามทอไทยไอ้สามทอทอพุทธหอยหีบนะหนึ่งแปดสี่สามนะคันนี้ของเรานะครับได้เป็นตัวสีดำเป็นตัว สองจุดสี่ Entry นะครับเป็นตัว Smart Cab Z Edition ตัวเตี้ยเนาะใครกำลังตามหาอยู่นะครับกระบะตัวเตี้ยนะครับสีดำตัวตัวหน้าดุๆแบบนี้นะวันนี้เอามาให้แล้วนะครับในส่วนของตัวรถเป็นไงสวยงามนะครับไฟหน้าเป็นไฟมอหน้าแบบ multi reflector เนาะนี่นะครับกระจังหน้าเป็นอัลลอยแบบนี้นะครับตกแต่งด้วยรมดำสวยๆเลยนะนี่นะครับล้อแม็กก็ล้อแม็กอัลลอยเรียบร้อยแล้วนะนี่นะขอบแม็กสิบหกนิ้วนะครับสวยๆเลยมีโลโก้ Hilux อะไรมาให้อย่างนี้เรียบร้อยนะคิ้วกันศาสตร์มีให้ครบเลยนะครับดูในส่วนของตัวบอดี้ด้านนอกเนาะบอกเลยว่าคันนี้สภาพน่าใช้งานสุดๆนะครับใครที่กำลังตามหารถกระบะแคปอยู่มาดูเจ้าคันนี้ได้เลยนะครับขายถูกๆกันทุกคนคันนี้นะครับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยเพียงแค่ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะดูในส่วนของตัวด้านท้ายคันนี้ได้เห็นไหม นี่นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับไฟท้ายมีมาให้เนาะสวยๆเลยนะครับ Hilux REVO สองจุดสี่ Entry Z Edition นี่เป็นไงสวยงามนะครับตัวบอดี้รถซึ่งเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวภายในคันนี้กันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงนะน่าใช้งานแค่ไหนดู นี่นะครับ นี่ภายในนะทุกคนต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มีข้อดีจุดเด่นก็คือได้เป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้ด้วยเนาะอันนี้นะครับได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาเนาะมีในส่วนของตัวโหมดนะ Eco Mode Power Mode มีมาให้นะครับตัวจอนะครับนี้จะเป็นจอแท้เดิมจากโรงงานนะเป็นจอทัชสกรีนเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตัวระบบปรับอากาศนะครับเป็นอนาล็อกปรับมือหมุนคันนี้นะครับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษทุกคนขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้นะครับและใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ